นายยิ้มหวาน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง NinNai Channel ตบมือค่ะ ตบมือ โอ้
นา
วันนี้น้องนายกับแม่นิวจะมา ร้องเพลงเล่นอะไรนะยาหย่าย่าใช่ไหม ใช่ น้องนายตบมือให้เพื่อนๆดูหน่อย ตบมือ น้องนายมาเล่นเลย เอามือมา
นา
หนึ่งสองสามเดี๋ยวแม่กับน้องนายจะร้องเพลงนะหนึ่งสองสาม ยาหย่าย่า ยียียี่ คุณยายซักผ้า คุณตาสระผม ลูกอมโบตันยาสีฟันคอลเกต สบู่วิเศษวิเศษจริงจริง ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ้าวน้องนายออกกระดาษน้องนายแพ้แม่สิเอาใหม่ ต่อไปนายร้อง นายร้องดิ
ยา ยา
ยี่ คุณยายซัก
ยา
อ้าว นายอายอะดีใช่ไหม
ยา
เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม ฮะ
ยา ยี่
เกาเหรอ เอาใหม่อะทำมือ นายร้อง
ยา
ร้องดิ อายนายอายนะเพื่อนๆดูนายอายดิ เพื่อนๆดูคนอายดิ เพื่อนดูคนอายดิ <laughs> คนอายนะสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังเอ้านาย ไปไหนนะ สวัสดีครับยัง
ยา
วันนี้พี่นินไม่อยู่นะเพื่อนๆพี่นินไปอยู่บ้านพี่ปิง วันนี้อยู่แค่น้องนายกับแม่นิว
แมว
ใครชื่อน้องนายยกมือขึ้นครับเก่งตบมือ ตบมือใครหล่อยกมือขึ้นอ้าวยังไม่ทันพูดเลยเพื่อนๆดูนายดินายบอกว่านายหล่อ